เรามาเดินสำรวจทุเรียนติดปีแรกกันครับ ทุเรียนห้าปี ห้าปีเข้าหกปีบางต้น ก็ดู เริ่ม เริ่มมีลูกให้เห็นรูปทรงแปลกประหลาด แต่ละต้น ก็เริ่มติดเป็นปีแรกครับ เนี่ยปลูกพร้อมกัน ปลูกพร้อมกันแต่ต้นไม่เดินครับเนี่ย ดู ไม่ใช่ว่าจะงามได้ทุกต้น ต้นนี้ก็ยังให้มาลูกหนึ่งอ่ะ ยังให้มาลูกหนึ่งเนี่ย ปลูกพร้อมกัน ดินเหมือนกัน แต่การติดลูก ความสมบูรณ์ของต้นมันต่างกันครับ อันนั้นอีกแปลงหนึ่ง แปลงนั้นจะปลูกก่อน แปลงนั้นหกปีกว่า ทางนั้น ทางนี้ปลูกทีหลัง ก็ดู ตัวนี้ยังไม่ติด ก็แต่ก็ต้น เขียวดี ทางนั้นจะเป็นชุดหกปี ทางนั้น อันนี้จะเป็นชุดห้าปี ห้าปีแต่ติดลูก ต้นดีกว่า เพราะมีเงินทุนมาบำรุงบำรุงได้ดีกว่า ดูใบมัน เนี่ย กลายเป็นไม่กดแล้วครับ ตอนนี้ผมปล่อยเลย ปล่อยตามธรรมชาติเลย บำรุงต้นอย่างเดียว กับลูก เนี่ย ใบมันจะเป็นอย่างนี้ก็ถือว่าไปในทางดีครับ เพราะถือว่ายังเป็นทุเรียนเล็กอยู่ ใบ ใบอ่อนมาอย่างนี้ ต้นมันก็ไปพร้อมกับลูกมัน ไม่ดึงต้น ดู สภาพ สภาพยัง ยังดีอยู่ ถามว่าร่วงไหม เนี่ย มีร่วงอยู่เรื่อยๆ อย่าเพิ่งร่วงเลย เพราะความชื้น ฝนมาไม่นิ่งครับ ต่อให้ขั้วเหนียวก็ไม่อยู่ เนี่ย ก็ได้แต่เติมแคลเซียมโบรอน แมกนีเซียม แล้วก็อาหารทางดินให้เยอะไว้ก่อน แล้วก็บำรุงใบบำรุงต้นไว้ พร้อมๆกัน ยังไม่ ยังไม่กด ยังไม่สะสมอาหารครับ แค่เติมธาตุอาหารไปด้วยกัน ตอนนี้ ก็จะมีมั่งแค่สูตรสิบห้า ถามว่ากด กดท้ายสูงไหม ผมยังไม่ถึงขนาดนั้น มันยังไม่ มันยังไม่ทั้งแปลง มันอาจจะมีอยู่ประมาณสักสี่สิบต้นที่ติดลูก เนี่ย ก็ถามว่ากดไหม ก็คงจะเอาแค่สิบห้าเสมอมาใส่เพิ่มต้นละสี่กรัม ห้ากรัมก็ว่าไปก่อน ถามว่าถ้าเอาแปดยี่สี่ หรือไม่ก็ ตัวท้ายสูงมาใส่ก็ได้ แต่ต้องซื้ออีกครับ ตอนนี้มันมีสิบห้าอยู่เราก็ใช้สิบห้าก่อน สิบห้าก็ถือว่าใช้ได้ ดู มาแล้ว นี่ เพี้ยแป้ง ก็ไม่เป็นไรมันยังไม่เยอะ รูปทรงแปลกประหลาด ก็มาดูเช้านี้กัน ไม่ใช่ว่าจะงามเสมอกันทุกทั้งแปลงเมื่อไหร่ครับเนี่ย เบิร์เนี่ยก็จะต้องซ่อมอีกประมาณ สามร้อยต้น เพราะว่ามันจะมีที่ ที่น้ำแช่ เป็นร่องน้ำต้องปรับใหม่ครับ ปรับใหม่ ปลูกเพิ่ม ก็จะมีงามๆอยู่ประมาณที่จะมีที่ที่ติดที่ให้ได้เห็นอยู่ก็ประมาณห้าร้อยกว่าต้น ห้าร้อยเจ็ดสิบต้น ที่เหลืออยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะตายอีกกี่ต้นที่ผมดูดูแล้วก็อยู่ประมาณ สิบต้น ที่จะตายไม่ไม่พุ่ง ก็ไม่เป็นไรแล้วก็อันไหนตายแล้วก็ซ่อมครับ อย่างต้นนี้ ก็มีดอกใหม่ขึ้นมามันจะร่วงก็ สุดแล้วแต่มัน เดินดูมันมีร่วง มั้งไหม ก็ต้นไหนที่มัน ความชื้นไม่เกินมันก็ไม่ร่วง ชุดนี้ฝนมันมา มายังไงล่ะ มามั่วบางทีตอนเย็นมันก็ตก แถมลม ลมด้วยครับอ่ะกลัวลมอยู่ มาดูต้นนี้กัน ว่ามันจะร่วงไหมอย่างที่ผมถ่ายเพื่อนดู สามสิบห้าลูกตอนนี้มันเหลืออยู่สามสิบสองละ ใบยังดีอยู่ต้นนี้ยังปิ้งอยู่ ก็เป่งเต็มต้นครับ ถามว่าจะต้องตัดออกไหมไม่ต้องตัดละมันเริ่มมันเริ่มดันกันเองละ ดันกันลูกใหญ่ดันลูกเล็กละ ก็ สัก ลูกละสองโลสามโลก็เอาละ พอได้ ได้ชิม ฐานนั้นก็มีติดอยู่ ก็ติดมั่งไม่ติดมั่ง ต้นตายก็มี ต้นนี้ก็เอามาปลูกใหม่ ต้นนี้ก็ได้ปี ปีครึ่งประมาณนี้ต้นนี้ ก็มีตังก็ ซื้อมาเติมไว้เรื่อย ต้นไหนที่ตาย แต่ก็จะเก็บตังค์ซื้อชุดใหญ่มาลงอยู่ครับ กำลังดูในกลุ่มอยู่ว่าจะสั่งกลุ่มไหนเพราะผมจะสั่งเอาในกลุ่มอย่างเดียว สั่ง มามาลงสั่งในไม่ใช่ในกลุ่ม สั่งสวนไหนที่เขาส่งถึงบ้าน ไม่รู้ว่าเป็นหมอนทองแท้หรือเปล่าเขาก็บอกหมอนทองของหมอนทองนะครับนี่ดูรูปทรงหมอนทองผม ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นหมอนทองหรือเปล่าลูกมัน หรือมันจะเป็นขาดขาด แร่ธาตุหรือเปล่า ก็ดูดูกันไปครับขอแค่เป็นทุเรียนก็ขายได้หมดแล้ว เนี่ยครับ วิธีทำสวน ต้องเดินตรวจ ตาทุกวัน ถ้าไม่จำเป็นก็คือ ให้สักสองวันอ่ะสามวันสามวันต้องเข้าทีนึงแหละเข้าดู ไม่งั้นในพวกนี้มันมัน น้อยใจ นี่ครับ ทำสวนทุเรียนมันน้อยใจ ก็ขอบคุณครับทุกคนที่รับชม